ทางด้านผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะเชื่อว่าตอนนี้ไทยกลับเข้าสู่การเป็นยุคทองของการจัดตั้งพื้นที่อุตสาหกรรมแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นผลจากการที่จะร่วมกันเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.และบริษัทไฮเทคกบินโลจิสติกร่วมลงนามสัญญาจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคกบินตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีบนพื้นที่ประมาณ 1,066 ไร่มีอุตสาหกรรมเป้าหมายคืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เกษตรกรรมและผลิตผลทางการเกษตรและคลังสินค้าหรือโรงงานให้เช่า นิคมนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง 150 กิโลเมตรสามารถเชื่อมต่อด้านโลจิสติกส์ไปยังท่าเรือน้ำลึกมาบตาพุดแหลมฉบังและสนามบินสุวรรณภูมิรวมทั้งสามารถเชื่อมโยงไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือผ่านถนนสาย 304 ไปยังจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 40 เมตรจึงไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาน้ำท่วมรวมทั้งเป็นนิคมที่จัดตั้งตามแนวคิดเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเปิดโอกาสให้ชุมชนโดยรอบมีส่วนร่วมโดยมีระบบนำน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่มีการกำจัดขยะเป็นระบบและมีการกำหนดพื้นที่สีเขียวแนวกันชนโดยรอบพื้นที่กว้างกว่า 5 เมตรคาดว่าจะใช้ระยะเวลาการพัฒนาโครงการแล้วเสร็จภายใน 2 ปี นายวีรพงษ์ชัยเพิ่มผู้ว่าการกนอ.เชื่อว่าช่วงนี้เป็นยุคทองในการพัฒนาพื้นที่อุตสาหกรรมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเกิดยุคทองครั้งแรกในช่วงปี 2530 เห็นได้จากผู้พัฒนาพื้นที่สามารถขายที่ดินมากกว่า 3,000 ไร่ต่อปีส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC สำหรับพื้นที่ที่ได้รับความนิยมเป็นพื้นที่ชายทะเลฝั่งตะวันออกคือจังหวัดปราจีนบุรีและฉะเชิงเทรา นายทวิตเตชะนวกุลประธานบริษัทไฮเทคกบินโลจิสติกมองว่าหากไทยรักษาขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศไว้เท่าปัจจุบันจะสามารถดึงดูดการลงทุนให้เติบโตในระดับนี้ไม่ต่ำกว่า 10 ปี ผู้ว่าการกนอ.เปิดเผยความคืบหน้าการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมของนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ยังมีปัญหาเรื่องการป้องกันน้ำท่วมโดยขณะนี้มีแผนป้องกันระยะสั้นและจะเสริมแนวความสูงเขื่อนดินชั่วคราวคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมนี้นอกจากนี้จะมีการซ้อมแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทดสอบความแข็งแรงของคันกั้นน้ำ ส่วนในระยะยาวจะก่อสร้างเขื่อนถาวรรูปแบบกำแพงคอนกรีตเช่นเดียวกับนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเงินลงทุน 300 ล้านบาทซึ่งกนอ.ได้รับแบบการก่อสร้างแล้วอยู่ระหว่างดำเนินการขอเบิกเงินช่วยเหลือ 2 ใน 3 ของวงเงินก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีหน้า